วันนี้เราจะมาพูดถึงวิธีการอัด Cover bass กันนะครับ อันดับแรกเราจะต้องมีตัวเอฟเฟกนะครับ อะไรก็ได้นะครับ ที่สามารถเชื่อมต่อกับบลูทูธได้นะครับผม แล้วเราก็จะต้องมีแท็บเล็ตนะครับผม หรือว่าโทรศัพท์อีกหนึ่งเครื่องนะครับ เครื่องนี้เราจะเอาไว้เปิดตัวเพลงเข้าไปในเอฟเฟกนะครับผม แล้วก็เวลาที่เรา record จากโทรศัพท์เนี่ยเราก็จะได้ยินตัวเพลงด้วยนะครับผมแรกก็คือเชื่อมต่อเจ้าตัวเอฟเฟกของเรานะครับ อย่างตัวในคลิปที่ผมใช้จะเป็น Sonicake Pocket Master นะครับ สามารถใช้วิธีนี้กับเอฟเฟกทุกอย่างนะครับ ที่มีปุ่มบลูทูธนะครับ ที่สามารถเชื่อมต่อบลูทูธได้แบบนี้นะครับ ทุกยี่ห้อเลยนะครับ แต่ว่าบางยี่ห้อหรือว่าบางรุ่นเนี่ยก็อาจจะมีปัญหาเรื่องการเชื่อมต่อไม่ได้เสถียรมากนักนะครับ เท่าที่ผมลองมาก็เจ้าตัว Sonicake Pocket Master เนี่ยแหละเชื่อมต่อได้เสถียรเวลาที่เราเปิดเพลงผ่านบลูทูธแล้วก็ record ผ่านโทรศัพท์นะครับ เราก็จะได้ยินทั้งเสียงเบสแล้วก็เสียงเพลงด้วยครับ ตอนต่อมาก็จะเป็นสาย Type C to Type C นะครับ ก็คือด้านหนึ่งเราจะเข้าเจ้าตัวพอร์ตที่เป็นด้าน Data แบบนี้นะครับของตัว Effect นะครับผมตัวนี้ก็มีเป็นพอร์ตที่สามารถใช้เป็น Data นะครับ เปิดเพลงเข้าไปอัดคลิป Cover แล้วก็สามารถชาร์จแบตไปด้วยในเวลาเดียวกันได้นะครับ แต่ว่าบางรุ่นบางยี่ห้อเนี่ยน่าจะมีพอร์ตแบบนี้แค่พอร์ตเดียวนะครับก็จะเสียบเข้าไปที่ด้านหลังของตัวเอฟเฟกแบบนี้นะครับผมส่วนอีกด้านหนึ่งเนี่ยเราก็จะเชื่อมเข้ากับมือถือของเรานะครับ แล้วก็เปิดกล้องถ่ายรูปนะครับ กล้องอัดวิดีโอปกติใช้ได้เลย เดี๋ยวผมจะ test ให้ดูนะครับ โดยการเปิดเพลงเข้าไปอย่างเดียวนะ ยังไม่มีเสียงเบสนะครับ ก็จะได้เป็น sound แบบนี้ครับ อันนี้นะครับก็สามารถที่จะเปิดเพลงผ่าน Spotify แบบนี้ หรือว่าเปิดเพลงจาก YouTube ก็ได้นะครับผมใช้วิธีการเดียวกันทั้งหมดนะครับ บนสตรีมมิ่งอะไรก็ได้ครับนี้ช่องอื่นๆเราก็เสียบปกติเลยนะครับผม Input ก็เป็นสายแจ็คจากเบสนะครับเข้าไปที่ตัว Effect นะครับตัว Output เนี่ยก็ไปออกแอมหรือว่าจะต่อเป็นหูฟังก็ได้นะครับผมแค่นี้แล้วก็เราก็นำสายตัว Type C อย่างเมื่อกี้นะครับเสียบเข้ากับโทรศัพท์มือถือที่เราจะอัดคลิปนะครับแค่นี้เราก็อัดคลิป cover ได้แล้วครับ เดี๋ยวจะลองให้ดูสักท่อนหนึ่งแล้วกันนะครับผมยังไงก็ใครที่อยากอัดคลิปก็อย่าลืมเรื่อง balance ด้วยแล้วกันนะครับ ไม่ให้เพลงมันดังเกินกว่าเบสนะครับ ไม่นั้นจะไม่ได้ยินเสียงเบสที่คุณอัดลงไปนะครับผมเดี๋ยวผมลองให้ดูสักหนึ่งท่อนแล้วกันนะฮะ